โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่ห้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมจากนอร์เวย์ครับแมนยูมีหกแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสามเกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านชนะ พี โอ เค มา สองศูนย์ นะครับในเกมลีกประเดิมนัดแรกรูเบนอโมริมบุกไปเสมออิปสวิชหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทีนี้สภาพทีมเนี่ยตัวเจ็บอโมริมยังหมดสิทธิ์ใช้งานวิกเตอร์ลินเดเลิฟ เลนี่โยโรลิซานโดนะครับน่าจะมีโอกาสได้แม็กไกวกลับมาเป็นตัวเลือกทีนี้ต้องดูว่าจะจัดทัพยังไงครับประตูโอดาน่าแน่เกมรับสามคนเนี่ยคาดว่าลุคชอจะเบียดจอห์นนี่เอแวนจากเกมลีกนะครับเล่นกับเดลิกแล้วก็มาสราอุยตัวริมเส้นก็น่าจะเป็นอามัดดิยาโลกับ ดาโลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมาริโออูกาเต้อาจจะได้เบียดในแง่ของความสดไม่คู่กับคาเซมิโร่ก็อีริกเซนนะครับส่วนแนวรุกก็น่าจะยังเป็นบรูโน่กานาโชแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับน่าจะมาทรงนี้ครับโดยมีนักเตะอย่างอันโตนี่เมสันเมาส์เซิร์กเซ่เนี่ยอาจจะเป็นตัวสอดแทรกนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าอโมริมจะจัดยังไงครับในขณะที่โบโดกริมมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในรายการนี้แพ้คาบ้านกับคาราบักมา หนึ่งสอง นะครับในลีกบุกชนะออสมา สองศูนย์ ครับคารุเซนกุนซือจัดเต็มหน้านะครับมีวิรัตนิวเซนคุมเกมรับตรงกลางก็พัทริกเบิร์กอูเซตซานเน็ตนะครับแนวรุกก็ยันส์เฮาเก้คัสเปอร์ฮอกยืนกองหน้านะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมแมนยูไนเต็ดเป็นต่อเยอะแน่นะครับดูแล้วพี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเล่นโอลด์แทฟฟอร์ดนัดแรกของการคุมทัพของอโมริมแล้วดูแล้วน่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจนะครับศักยภาพก็เหนือกว่าเยอะนะครับเหลือแค่ปรับวิธีการจบสกอร์ให้เข้ากับระบบเท่านั้นเองครับดูแล้วประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูแน่ครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย